กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู ผัดเห็ดออรินจิหมูหมักกันนะครับกับผมดูหู กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะคุณบาทเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูพร้อมกากหมูลงไปก่อนนะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะฮะตามด้วยพริกกับกระเทียมโขลก ตามชอบได้เลยนะครับพี่ๆส่วนผสมทุกอย่างในคลิป ตามชอบนะครับ หมูหมัก ตามชอบนะครับพี่ๆนะ บางท่านอาจจะใส่เป็นหมูสามชั้น หรือจะเป็นหมูที่ไม่หมักก็ได้นะครับ ดูจบทำเป็นทันทีแน่นอนนะครับ ดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับผมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะฮะพี่ๆนะจะได้ผัดง่ายๆหน่อยนะครับผม หลังจากนี้เราจะผัดนะครับผมให้หมูของเรานี่เกือบสุกเลยนะครับ เกือบสุกเลยนะครับผมนี่ หลังจากนั้นใส่เห็ดออรินจินะฮะ หั่นกับเห็ดหูหนูลงไปด้วยนะครับผม วันนี้ผมอยากกินทั้งสองเห็ดเลยอ่ะ อยากกินทั้งคู่ ก็จัดคู่เลยครับ <laughs> พริกแดงกับพริกหนุ่มหั่นแฉลบนะครับพี่ๆนะ ให้มันได้ความเผ็ดนะครับให้มันได้ความเผ็ดความร้อนด้วยนะ สำหรับท่านที่ชอบแบบจืดๆผัดแบบน้ำมันหอยบางพวกนั้นก็พริกอะไรนี่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ พริกอะไรก็ไม่ต้องใส่นะครับผม แต่พ่อค้าชอบ ผมไม่ชอบมันจัดจ้านผมชอบจัดจ้าน หลังจากเห็ดเราสลด ดีแล้วนะครับพี่ๆตื่นเต้นนะฮะกลับมาภาคอีกรอบหนึ่งนะฮะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับพี่ๆนะ เมนูผัดก็ส่วนมากก็จะปรุงประมาณนี้นะ ปรุงประมาณนี้นะครับผม ปริมาณตามใจปากได้เลยนะครับ ทำไปแล้วลองชิมดูนะครับผมว่าเราโอเคกับรสชาติไหมนะครับผม แล้วค่อยใส่เพิ่มได้นะ หลังจากนี้ก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับพี่ๆนะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลย นี่ดูสิ ข้าวสวยร้อนๆนะ หรือจะเป็นกับแกล้มก็ยังได้นะ พริกไทยป่นนี่อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะมันจะเพิ่มความเผ็ดร้อนและความหอมนะครับ อย่าลืมใส่เด้อ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่จานได้เลยนะครับผม ดูสิ ผัดเห็ดออรินจิหมูหมักของเรานะครับผมดูโอ้โหสีสันจัดจ้าน นะฮะจัดจ้านแน่แน่แน่นะฮะจัดจ้านแน่นอนนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว สวัสดีครับ